โอเคครับวันนี้ก็อยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนวันนี้ม้าม่วงจะ พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Lucky Neko นะทุกคนหรือว่าน้องแมวนรกของเรานั่นเองนะจากค่าย PG เลยนะทุกคนก็ ไม่ได้เล่นเงินมานานมากแล้วนะทุกคนก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะ ก็งบเราอยู่ที่ 5,000 นะทุกคน เบ็ดร้อยไปอยู่ยาวนะเพื่อน ไอแมวนรก ดูเชิงวันนี้แมวมันจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะเพื่อนๆยาวๆไป โอ้ย หาวแต่หัววันเลยนะทุกคน เขาเรียกว่าหาวแต่ต้น เกมเลย ยังไม่ทันได้หมุนไปไหนเลยหาวรอแต่แล้วดูทรง <laughs> น่าจะเบิ่มบั่มนะทุกคนหาวคลิปไหนนี่ก็คือว่า ได้นะ มันเป็นเคล็ดนะเพื่อนๆหาวก่อนปั่นนะไม่เชื่อลองดูนะ แต่เชิง ข้างนอกดูจะไม่ค่อยจ่ายนะทุกคนวันนี้ มันไม่ไหลไม่โหดเลย เงินลดหวบห้ามนะเพื่อนๆ โอ้โหอยู่ยงสอง ดูทรงจะจ่ายไม่ค่อยดีจริงละเอ้ยว่าวยับเลยว่ะเพื่อนๆไอแมว โอ้ <laughs> อันนี้แมวจริงร้องนะทุกคน แมวมะม่วงเอง ร้องใหญ่เลยนะเพื่อนๆ เอ้า น้องร้อง น้องร้องนะ ร้องเรียกซับปะเนี่ย แต่ตอนนี้เหลือ 2,500 เรียกยังไง หรือน้องมันบอกว่าอย่าไปเล่น <laughs> หรือน้องแมวเรากำลังเตือนเราอยู่ ลุ้นเข้าฟรีเกมทุกคน มาเลยไหมแต่หัววันมาเลยว่ะทุกคนมาแต่หัววันนะเบ็ดร้อย ฟรีเกมมูลค่า 7,500 นะเพื่อนๆ มา จะได้อะไรไหมมาก่อน 1,000 โอ้ย พันเดียวเองเลยอีก8หมุนได้อยู่ทุกคน8หมุนคูณ8นะตอนนี้ เอามาก่อน โอ้คูณ12อย่าบอกนะ ว่าเองจะเข้าคอนเซปต์คูณตังยังไม่จ่ายนะ คูณจังตังไม่จ่ายนะ เข้าคอนเซปต์หรือเปล่าโอเคจ่ายเจไหลต่อนะ ไปหน่อย เอ้ยขึ้น 2,000 เฮ้ยเราจะกลับมาเท่าทุนละทุกคน เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย เจเต็มแผงมา 1,800 ทุกคนสวยงาม เอ้ยใครบอกน้องไม่จ่าย เฮ้ยแมวมาม่วงเรียกทรัพย์จริงว่ะ เอ้ยสุดยอด ทำดีมากลูกพ่อ ก็วันนี้นะทุกคนหมาม่วงเล่นอยู่ที่megagame 65นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ว่ามาม่วงเล่นอยู่ที่ไหนหรือว่าอยากจะตามมาม่วงมาเล่นที่ค่ายเดียวกันนะทุกคนก็ สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆเนาะ ช็อตนี้ไป 1,400 ว่ะ โคตรเอานะ โอเคจบนะทุกคนหมุนแรกของเรา free game ไม้แรกได้มา 5,200 นะ ไปต่อจังหวะนี้ เพิ่ม bet สักหน่อย มาหา free game ไม้ bet 200นะ ยาวๆไปโอ้โหเมื่อกี้10เต็มกระดานนะแต่ช่องหนึ่งไม่มี ก็แจ๋วไปดิ โอ้ยหาอีกแล้ว หาบ่อยเกิน ช่วงนี้มาม่วงนอนน้อยนะทุกคน งานค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาเลยทุกคน ขอบตานี่ดำหมดแล้วนะ ที่เห็นใส่แว่นดำไม่ใช่อะไรนะเปิดออกมานี่ตามเป็นหมีแพนด้านะทุกคน โอ้ยมันกลับมาเท่าทุนแล้วว่ะ กำไร 2-3 พันเร็วมากเลย เมื่อกี้หายไปหมดเร็วมากเลย โอ้โห มันทรงๆว่ะเพื่อนๆไม่สุดนะตอนนี้ แมวมันยังให้เราไม่สุดอะขึ้นไม่สุดแต่อย่าลงสุดแค่นั้นเอง ถ้ายังขึ้นไม่สุดเองอย่าให้ค่าลงสุดนะ เจไปสวยงาม อยากเข้า free game แล้วเพื่อน โอ้ รอบ3 <laughs> โอ้ยก็ต้องขออภัยนะเพื่อนพอดีนอนน้อยจริงนะ หาวยับยับนะทุกคน ก็สำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามารับชมม้าม่วงเป็นครั้งแรกนะ ก็ม้าม่วงฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงหน่อยนะทุกคน แล้วก็ถ้าอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมไหนให้ดูเนี่ย ก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวม้าม่วงจะไปจัดไปเล่นให้แน่นอนนะ ก็ถ้าใครที่รอเกมใหม่อยู่นะทุกคนเกม Battle Royale นะก็อดใจรออีกสักนิดนะทุกคนไม่นานเกินรอแน่นอนเฮ้ย ลุ้นแล้วเข้า free game อีกแล้วเอาเคมาก่อนปัด เคช่อง2ให้มัน ลุ้นหนักๆเอ้า เคไม่ต้องเคแล้วนะทุกคน scatter มาเลยว่ะ โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเยอะใช่ไหม แมวบอก เอ็งไม่ต้องลุ้นเยอะเอาเลย scatter เคไม่ต้องนะ มา อู้ คูณเราเท่าไหร่อ่ะอุ้ย 5,700 คูณยัง6อยู่เลยนะทุกคน มาแล้ว 5,700 ว่ะขึ้นหมื่นว่ะทุกคน เอาเรื่องจัดๆ อุ้ยขออีกสักช็อตได้ไหมเพื่อน ขออีกสักช็อตได้หรือเปล่า คูณ16แล้ว โอ้อย่าว่าหมดเลยอีก2หมุน โอ้ย จ่ายรอบเดียวเกินไป โอ้โหเกินไปจริง หมุนสุดท้าย โอ้โหไม่จ่ายนะทุกคนจ่ายรอบเดียวเลยตุ้มเดียวเลยนะ โอ้ ไอ้200ก็ยังไม่สุดนะทุกคนไปเบ็ด400เลยนะ ให้มันลู่กันไปเลย โอ้โห ขอเข้าไวๆนะทุกคน หาวไม่พักเลยว่ะเฮ้ย ขอเข้าไวๆนะทุกคนถ้าเราเข้าไม่ไวนี่คือหมดแน่นะจังหวะนี้ต้องเข้าให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ละเบ็ด400เนี่ย ถ้ามันเข้าช้าเนี่ย หมดนะ 9,000 เนี่ยไม่เหลือแน่ๆ มา โอ้ว้าวยับ จ่ายทีละ80บูเบ็ด400นะเพื่อน มันต้องแบบนี้ดิ จ่ายแบบเนี้ยได้อยู่ ถ้าแซลมอนมาช่อง2นะบันเทิงอะเมื่อกี้ มันไม่ไหลเลยนะทุกคนแมววันเนี้ย แต่มันก็ทรงๆอยู่อะแต่ว่ามันข้างนอกมันไม่ค่อยไหลเลยอะ โอ้ย เห็นมะม่วงหาวบ่อยก็อย่ารำคาญนะทุกคน <laughs> บางคนอาจจะคิดว่าไปนอนไหมไปนอนก่อนไหมค่อยมาเล่น ไม่ได้นะทุกคนเรา เดี๋ยวแฟนๆเพื่อนๆอยากดูไม่มีอะไรดูยังไงทุกคนมะม่วงก็ต้อง มาเล่นให้ทุกคนดูก่อนนะ อย่าค่อยไปนอนนะทุกคน ทำงานเสร็จปุ๊บก็ต้องมาเล่นมาจัดสักหน่อยนะทุกคนก่อนที่จะไปนอนเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆไม่มีอะไรดูนะเราทำเพื่อทุกคนได้อยู่แล้ว โอ้ช็อตนี้ 1,400 ถึงจะหาบ่อย แต่ก็มีเกมให้ดูนะทุกคน แซลมอนนี่มันชอบขาดช่อง2ช่อง3เนาะ มันขาดนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแบบ เหมือนเพื่อนมันรอเต็มแผงเต็มกระดานแล้วอะแต่มันขาดตัวเดียวอะช่องเดียวเลย บ่อยเกินดูดิเห็นปะขาดช่อง2แล้วรอบเนี้ย เฮ้ย เหลี่ยมเยอะเกิน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะทุกคนอยากเข้ามาดูตารางการแตกหรืออยากเข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มนะ เพื่อที่จะมาแลกเปลี่ยนกันนะแบบว่าจะมาตาม กันไปเล่นเกมนู้นเกมนี้นะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปได้นะทุกคนก็ เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะโอ้ยช็อตนี้แตก 5,700 แตกนอกว่ะช็อตแรกเลยวะเนี่ย ถ้าไม่ bet 400จะได้เห็นไหมแตกนอกวันเนี้ย 5,800 พัดไหลต่อเคไหลต่อสวยแต่ไม่มีคูณ อุ้ย มา อีแยะแซลมอนช่อง2มาไม่เคยครบนะแซลมอนเนี่ย โอ้ยพัด แปลกว่ะทำไมพอมันแตกเยอะแล้วมันคูณไม่ค่อยลงวะ มีรอบเดียวนะทุกคนที่ 5,800 เมื่อกี้ ก่อนหน้านี้หรือตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยเนี่ยคือมันจ่ายได้อยู่แล้วทุกคนแต่ว่า แมวทองตัวคูณไม่มาดิ อย่างน้อยถ้ามันคูณ2มันก็ขึ้น 3,000 ใช่ไหมล่ะ อันนี้เงียบเลย นี่ไงมาอะไรแบบเนี้ยไปก่อน 1,200 มาอีก500เอช่อง2ไม่มา 1,700 ไปช็อตนี้ เฮ้ย เหมือนมันจะ แบบเค็มนะทุกคนแต่มันก็ให้เราเรื่อยๆอยู่นะ เรายังอยู่ที่ 13,000 อยู่เลยนะทุกคนเราเบ็ด400มา ตั้งนานแล้วอะ5หมุน50หมุน60หมุนแล้วเนี่ย ยังอยู่ได้ เอาวะ มันยังพออยู่ได้นะทุกคน 14,000กำไรด้วยมั้งเนี่ย เราออกมาตอนเบส200เท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่ 11,000 12,000มั้งทุกคน ตอนนี้ก็ยังถือว่า กำไรนะทำเป็นเล่นไปนะเบส400อุ้ยช็อตนี้ มาอีก 4,000 สวยงาม แต่ที่เรารอนี่คือ free game นะ ไม่รู้ free game bet 400จะเข้าเมื่อไหร่นะ รอแบบเปื่อยเลยอะ ตอนนี้เราก็เล่นกันไป10 11 12 นาทีแล้วนะทุกคน ยังแข็งอยู่ มันไม่มีช็อตแบบแจ็คพอตตุ้มๆให้เราเลยดิ ขอ 20,000 30,000ได้ไหมเพื่อน พกมา 5,000 ละอดหลับอดนอนมาเล่นละ ขอดีๆหน่อยนะช็อตนี้ 4,500 ขอ free game bet 400เนี่ยอะเท่าไหร่ก็เอามา ขอให้มันเข้าก่อนนะ อุ้ย เข้าแล้วนะทุกคนโอ้ย5ตัวด้วย ทำเป็นเล่นไปนะ ขอผมไม่ให้เลย อย่าให้พี่ต้องบ่น ไป14หมุน bet 400ทุกคน แซลมอนช่องแรกโอ้โหไม่มา ดูดิดูมันทำนี่ แล้วแมวไปไหนหมดอ่ะ ฮะ ตัวคูณหายไปไหนนี่ อยู่แต่คูณ2ยาวๆนะทุกคน เฮ้ยแมวทองลงมาหน่อยไม่งั้นมันไม่แตกนะนี่ เฮ้ย ไม่มีตัวคูณทุกคน เหลือจะเชื่อเกมแมวไม่มีตัวคูณ โอ้โหแล้วจ่ายอย่างดีไง นี่แล้วตัวคูณไปไหนเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> ไอแมว อันนี้มันเกมเองนะเว้ยมาหน่อย นั่นแหละ โอ้โหล่อจ่ายอย่างเดียวเลยนะทุกคนจ่ายสวยๆเลยแต่ไม่มีคูณ เฮ้ยสวยจริงว่ะ มาแล้วทุกคนขึ้น 27,000 ได้เลิกแน่นอนนะทุกคนเหลืออีก9หมุน มาหน่อยตัวคูณสวยคูณ8จังหวะนี้ ขอไหลๆเอาอีกเบิ่มๆได้ไหมอีก8หมุนเนี่ยเอาคูณ8พอละ เบ็ด400ยังไงก็ลั่นนะ แค่คูณ8ขอให้มันจ่ายแค่นั้นเอง เหมือนแรกๆอะ แรกๆที่ไม่มีคูณจ่ายแบบนั้น ลั่นแน่บอกเลย คูณ10แล้วด้วยตอนนี้เราขึ้น 30,000 เลยนะทุกคน เอาว่ะตื่นเลยนะ อุ้ยมาอีก 3,600 มาอีก 3,600 อุ้ย เอาแล้ว 37,000 ครับผมเลย5หมุน เอาว่ะเป็น400ว่ะ อุ้ย แมวมาอีกแล้ว อย่าว่าเอาเพื่อน มา 15,000ทุกคนช็อตนี้นะ จัดไปงามๆขึ้น 50,000 มาดิครับเหมือนสุดท้าย ยังไง จ่ายอยู่คูณเพิ่มด้วยทุกคน ไป 5,000 มาดิครับผมโอ้โห เบ็ด400รู้เรื่องนะทุกคนโอ้โหได้เลิกเลย ไม้นี้ 44,800 นะโอ้โห พอเลยนะเพื่อนก็ 5,000 ของเรานะจบที่ 56,000 นะกำไร 50,000 โคตรโหด10 เท่าอ่ะทุกคน จบด้วยเบส400นะเพื่อนๆก็ สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนแล้วก็ ถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะคอมเมนต์มาที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้มะม่วงก็คงพอแค่นี้นะทุกคนก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย